มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ดูดูดูพรุ่งนี้ของเรานะ ชุดรวมชุดรวม ลาวสตาร์โอ้ยให้ไม่เยอะแล้วทีนี้ เหนื่อยแล้วเหนื่อยกับการคำนวณที่ให้เยอะๆแล้วไม่เข้านะคะ ให้แค่นี้แหละ เข้าก็ถือว่า ว่าโอเคนะคะ ลาวทีวี วันนี้คำนวณไม่ไม่ไม่เสร็จที่จริงนะเข้าเยอะเลยนะคำนวณเองไอ้นั่นเองอะ ไม่ได้ลง อืม แปลกจังเลย ช่วงเช้าค่ะช่วงเช้าอะ ยัง ลาวอะไรลาวทีวีลาวโฮดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เวลารีบๆเวลาทำงานไม่อยากไอ้นี่เนาะ มันรีบแล้วมันคำนวณไม่นี่แล้วมัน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  ให้ไปเลยมันก็ เราตามไม่ทันเนาะ อืมมันก็หลุดไปมันก็ไม่ดีนะคะ ตามนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครไม่ได้เข้ามาดูก็เดี๋ยวก็จะเวลาถ้ามีเวลานะ จะไปบอกในนี้นะ ในช่วงที่เขาไลฟ์สดนะคะ แต่ฮานอยรวมของเรานี่ปังทุกวันเนาะ สุดยอดเลยอะ อ่ะพรุ่งนี้ลุ้นไปอีก นะตัวเด่นเราเนี่ยประมาณนี้เลือกยากนะ สองกับสี่กับเก้าไม่รู้จะอะไรสามตัวเนี่ยสองสี่เก้าก็เลยเลือกสอง แต้มเท่ากันนะคะที่ว่าแต้มเท่ากันนะนับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีก จน โอ้ไม่ไหวแล้ว ต้องดูดูย้อนหลังอีกว่าจะเอายังไงกันแน่เพราะว่ามันเป็นชุดรวมเนาะ จะมั่วๆก็ไม่ได้นะคะจะลงอะไรมันก็ลงได้ทั้งนั้นนะมันก็มาทั้งนั้นแหละ แต่ว่าจะไหลไหมแค่นั้นเอง นะ แต่ฮานอยของเรานี่ปังจริงนะ เพราะว่าพี่เอาฮานอยมาทำไง ทำชุดฮานอยแต่แต่ก็เล่นได้แต่ก็ลุ้นได้ทุกทุกหวยทุกหุ้นนะเนาะ มันก็เลยดีไป หมดพร้อมๆกันเลยนะคะ เออลาวทีวีลาวสตาร์ของเราให้แค่นี้ ให้เยอะก็เปลืองตังค์นะถ้าไม่เข้าเนาะ ลุ้นกันสนุกสนุกนะคะ นะ ลุ้นกันแค่สนุกสนุกนะคะแค่แนวทางแบบสนุกสนุกเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้กำลังพอดี แต่ว่าไอ้ชุดรวมเราเยอะหน่อยเพราะว่ามันเยอะมันได้ทุกหุ้นทุกหวยนะ นะ เราก็เลือกเลือกเอา เราก็ดูแต่สามตัวนี้ชอบสามตัวนะวันนี้ก็เข้าเยอะนะถ้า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 เล่นทุกตัวเนาะ อืมถ้าจิ้มทุกตัว เข้าเยอะนะเข้าเยอะเยอะอยู่นะสังเกตนะแต่พี่ไม่ได้ลงหมดแล้ววันนี้ นะ ไม่ได้ลงหมดโอ้ถ้าลงหมดนี่ก็ก็เข้าอ่ะก็กำไรอยู่แล้วแหละ ถ้าเราจิ้มบาทหนึ่งสองบาทนี้นะ ถ้าเอาทุกทุกทุกงวดทุกหวยนะ แต่ถ้าเราไม่ลดพยายามซะก่อนนะ จะบาทหนึ่งไม่มาสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทไปเรื่อยๆเลย โอ้แต่มันก็จะเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดเข้านะโอ้สองสามหุ้นแค่นั้นละค่ะ จบ กำไรล้วนๆเนี่ยแค่สามหุ้นเนี่ยลองสิ ลองสิบหุ้นบวกบวกลบคูณหารนะ บวกลบคูณหารนะ สิบหุ้นนะยังไงก็กำไร จากจะเริ่มบาทหนึ่งหรือสองบาทแล้วแต่นะ นะ กำไรอยู่แล้วสิบหุ้นลองนับดูลองลองถูกสักสามหวยนะแตกแตกสามตัวสักสามนะ วันนี้แตกเยอะอยู่นะสี่ห้านะ สี่ห้าหุ้นอยู่นะ ที่ดูดูนะ ถ้าเราแบบไม่ท้อซะก่อนเนาะ สามตัว นะคะเอาตามที่ที่ลงให้เนี่ย รับรองได้อยู่แล้วนะ นะ ลองสิบสิบหุ้นน่ะ สิบหุ้นนะเข้าสักสามหุ้นสี่หุ้นโนสบายสบาย นะ กำไรล้วนๆวันนี้ประมาณสามสี่หุ้นเหมือนกันสามหรือห้าไม่รู้ห้านะ ทุกหุ้นเลยนะไม่ได้ไม่ได้เว้นเลยนะ เพราะว่าพี่ทำอะชุดรวมอะทุกหวยทุกหุ้นเลยนะ อืมเอาแค่เราเราจิ้มทันนะเนาะ แต่ถ้าจิ้มไม่ทันถ้าออกมาก็เสียดายเนาะ ไม่ว่าบ่ายหรือว่าอะไรนะนะถ้าตามนะ นะ เราจะไปคำนวณแบบคร่าวๆไม่ได้หรอกคำนวณคร่าวๆนี้ โหมีแต่ตายลองดิพี่ลองพี่เคยแล้ว คำนวณคร่าวๆอ่ะโห ให้ห้าตัว มาสองตัวได้รูดตัวหนึ่งถ้าเราเจาะเราอะไรล่ะ เออก็เสร็จอ่าได้แค่รูดตัวเดียวขาดทุนอยู่ดีเนาะ อืมประสบการณ์เยอะไม่ต้องห่วง ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนปังปังค่ะสวัสดีค่ะ